พระเอกบอกพ่อเรื่องแฟนหนุ่มค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ทางด้านของปัจจุบันกัสเบลหมดสัญญากับทางช่อง 7 แล้วไม่เซ็นสัญญากับทางช่อง 8 ออกวงการไปอยู่กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเขาอายุ 33 ปีกันแล้วละค่ะ มีผลงานดังมากมายกันเลยทีเดียว ปัจจุบันแฮปปี้สุดๆ ปลูกรักกับแฟนหนุ่มชาวอิตาลี เข้าพิธีแต่งงานเรียบร้อยค่ะ กว่าจะมีวันนี้ได้เจ้าตัวผ่านดราม่ามากๆ ล่าสุดในเรื่องของครอบครัวเจ้าตัวเปิดใจให้ได้ฟังนะคะ ทุกประเด็น เริ่มจากคำถามพอเริ่มคบกันเนี่ยก็เปิดตัวเลย มีเปิดภาพใน Instagram พอเปิดแล้วกระแสก็คือทุกคนช็อกก็เริ่มเปิดตัวจริงๆตอน 14 กุมภาพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยให้เราคุยกับพี่เขาแบบน้องเขา เขาพาเราไปรู้จักเพื่อนเขา ลงรูปในโซเชียลไม่มีปิดกั้น เขาให้พื้นที่เราให้เกียรติเรา feedback เองจากฝั่งครอบครัวเขาเองเขาก็ happy นะคะ เพราะว่าทุกคนอยากให้เขามีใครสักคน เพราะเขาก็อายุเยอะระดับหนึ่งแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความ happy ที่ดีมากๆค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ